ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนเฉพาะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้สอน นางสาว Bussakorn Muang-in โรงเรียนวัดธงไทยารามปังอุปถัมภ์ จำนวนเฉพาะ คือจำนวนนับที่มากกว่า 1 ที่มีแค่ 1 และตัวมันเองที่สามารถหารได้ลงตัว ยกตัวอย่างเช่น เลข 13 ถ้านำเลข 13 ตั้ง จะมีแค่ 1 และเลข 13 เท่านั้นที่หาร 13 ได้ลงตัว ยกตัวอย่างเลข 16 เลข 16 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะมีเลข 1 2 4 8 และ 16 ที่หารลงตัว ดังนั้นเลข 16 จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 มีทั้งหมด 25 ตัว คือ 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 และ 97 เรามาฝึกร้องเพลงจำนวนเฉพาะกันเถอะเด็กๆ ไปกันเลย
จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบจำนวนสองตัว จงจำเอาไว้ หนึ่งนั้นไงและตัวมันเอง หนูหนูหนูจงจำให้ดี มีตัวประกอบสองตัว หนูหนูหนูจงจำให้ดี ที่ครูบอกไว้ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะนั้นมีตัวประกอบจำนวนสองตัว จงจำเอาไว้ หนึ่งนั้นไงและตัวมันเอง
แล้วพบกันใหม่ที่ห้องเรียนครูนุกนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย